สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว จี้ใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นจี้เครื่องรางที่มีชื่อว่า แกนแม่เหล็กเลือดไหลครับซึ่งจี้นี้ถ้าใครติดตามคลิปผมที่ผมลงไปเมื่อวานครับ ผมไม่ได้ปิดในคลิปครับเนื่องจากว่าในคลิปเพชรหมดก่อนครับ ผมก็เลยไปสุ่มนอกคลิปแทนเนาะ ซึ่งสุ่มในคลิปบอกเลยว่าออกยากมากครับ A บวกหลังจากนั้นผมได้ไปสุ่มนอกคลิป A บวกออกมารัวๆครับสุ่มนอกคลิป ก็ทั้งหมดทั้งมวลครับหมดไปราวๆประมาณ 5,200 ครับ ซึ่งในราคานี้ถือว่าไม่ค่อยแพงนะเป็นราคากลางๆครับอ่ะโอเคครับ เรามาดูความสามารถของจี้นี้กันก่อนครับ จี้นี้ครับความสามารถก็คือ เดี๋ยวให้พันเลื่อนมาก่อนครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของตัวเองโอกาส 50% ครับใช้เอฟเฟกต์เลือดไหลให้กับฝ่ายตรงข้าม ภายในแถวครับ1 turn นะครับถ้าหากว่าเรามาตกที่แลนด์มาร์คของเราถ้ามีฝ่ายตรงข้ามอยู่ในแถวปุ๊บ ถ้า 50% ออกด้วยนะครับถ้า 50% ออกเราก็จะติด debuff เอฟเฟกต์เลือดไหลให้กับฝ่ายตรงข้าม ภายในแถวนะครับ ถ้าหากว่าฝ่ายตรงข้ามโดน debuff เอฟเฟกต์เลือดไหลเข้าไปครับก็จะโดนขโมยตังค์ 30% ครับแล้วต่อเริ่ม turn ใหม่ของฝ่ายตรงข้าม เขาก็จะโดนขโมยเพิ่มอีกครับประมาณนี้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีครับ สามารถ สลายโล่ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับสำหรับ ความสามารถของเอฟเฟกต์เลือดไหลเนาะและก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของ เมื่อตกแลนด์มาร์คหรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส 90% ครับดึง4ช่องหน้าหลัง และขังคุกฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็คือเป็นการผสมกันระหว่าง เอฟเฟกต์เลื่อนไหลบวกกับ แกนแม่เหล็กกักขังครับ บวกกันระหว่าง2จี้นี้เนาะ นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเซตกันนะครับ เซตที่ผมจัดมาเล่นครับก็จะนำมาเล่นกับเอลิเซ่ก่อนครับเอลิเซ่ก่อนเนาะก็จะมีหมวกหุ่นไล่กาครับ มีแกนแม่เหล็กเลื่อนไหลครับ มี โล่เขียวและก็มีแพ็กพิทักษ์ drop นะครับเอาไว้ห่อเงินนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมได้เลยนะครับ ว่ามันจะ work ไหมครับสำหรับเซตนี้ หน้าพีสิงขอไม่เล่นก็แล้วกันครับโอ้โหแม่งเล่นโคตรยากอ่ะขอเล่น arena ก็แล้วกันครับ ตามมาตรฐานครับ ด่านที่เป็นด่านที่มาตรฐาน สากลครับสำหรับด่าน arena เนาะ เรามาเจอกับการ์ดไดริสนะครับไดริส ซึ่งตัวนี้ครับ
มาดูกันว่าใครจะ
ตัวที่ผมเล่นอยู่ครับเอลิเซ่ก็คือมี buff อยู่นะครับ buff เป็น โดนระเบิดครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอ้โหเขาได้เปิดเป็นคนแรกว่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
โอ้โห ชิบหายแล้วครับตอนนี้เขาจะ one turn ผมไหมนี่ เดี๋ยวนะ เซตรู้สึกว่าแปลกๆนะเซตนี้ โอ้โห วิ่งแล้วครับตอนนี้ สวนองุ่นออกไหม โอเคครับแปลงร่างแล้ว เดี๋ยวให้ผมมาตรงนี้ก็แล้วกันครับเราไม่ต้องกลัวดักครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคครับเห็นไหมเราติดเอฟเฟกต์ลื่นไหลครับ อันนี้ดักเราจะไม่มีผลนะครับไม่ต้องดักก็ได้ โอ้โห ขอเหาะเหินเดินอากาศมาตรงนี้นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ติดเอฟเฟกต์เลือดไหลอีกครับโอ้โหดูดตังรัวๆครับจังหวะนี้ ดูดตังรัวๆ ขังคุกเข้าไปครับจังหวะนี้โอ้โหเป็นไงครับ แม่งโคตรโหดครับบังคับตายเลยก็แล้วกันโอ้โหไม่บังคับว่ะ
2สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนที่เราแปลงร่างครับ มันจะดักไม่ได้ผลครับมันจะดักไม่ได้นะดักตัวเองไม่ได้ดัก หรือว่าฝ่ายตรงข้ามดักเราก็ดักไม่ได้ครับเราก็จะวิ่งผ่านเฉยเลยครับ วางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วบังคับตายเลยไหม โอเคครับ ชึบ
เลือกฟังก์ชันกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มา บังคับตายเลยก็แล้วกันครับหอเหินออกครับ โอดเข้ามาอีกหนึ่งดอกครับจังหวะนี้ยังไงเอ่ย ยังไงครับ โอ้โหเสียดายว่ะเซตนี้เราไม่มีตัดการ์ดครับ ไม่มีตัดการ์ดครับขอมาลงตรงนี้ก็แล้วกันครับ ลงตรงนี้เลย
เสี่ยงดวง
โอเค recharge หนึ่งดอก เอาวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเขามีหุ่นไล่กาใช่ไหมนี่โอเค สวยครับแบบนี้ ชึบเข้ามา เห็นไหมตอนเริ่ม turn ฝ่ายตรงข้ามครับฝ่ายตรงข้ามก็จะโดนขโมยตังค์เพิ่มเติมอีกนะครับเห็นไหมก็เป็นอะไรที่ดีอยู่นะครับ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
สมมุติว่าครับ เราไม่ได้พกจี้เมืองแพงเข้าไปครับแต่ว่าเราดูดเขาครับ เราดูดเขาเราตก landmark ฝ่ายตรงข้ามอยู่ในแถวครับเราก็จะทำการขโมยตังค์เขา นะครับขโมยตังค์แล้วขโมยตังค์อีกครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามตังค์หมดได้นะครับโอเคครับ เซตนี้น่าจะ work อยู่นะเดี่ยวสี่ครับลองดูครับ ลองนำมาเดี่ยวสี่ดูครับในแผนที่ arena ครับไป บอกเลยว่าดูตังรัวๆครับเดี่ยวสี่ ถ้าเราไม่เจอซาโฮนะซาโฮแม่งป่วนมากครับเดี่ยวสี่ แต่ทุกวันนี้ครับไม่ค่อยเจอซาโฮนะตามที่ผมลองเล่นดูนะครับ เจอตัวอีโวชาละวันแทนครับโอ้โหแม่ง ยิ่งหนักไปอีกครับ โอเคครับเจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
เมอร์คิวรี่ครับ เจอกับบีฮยองรังอีโวเจอกับอีโวเคที่ครับ ขอเปิดเป็นคนสุดท้ายก็ดีนะก็ดี
ได้เล่นเป็นคนที่สี่
โอเคครับเปิดเป็นคนสุดท้าย ก็ลุ้นแลนผุดครับลุ้นแลนผุด เดี๋ยวเรามาทำการส่องจี้แต่ละคนครับ คนนี้ก็จัดเต็มครับมีหุ่นไล่กาด้วยครับ
10
ไม่มีป้องกันแบบนี้ผมยิ่งชอบครับดูดติดง่ายครับ อ๋อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าหากว่าฝ่ายตรงข้ามเขามีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอย่างเช่นมีเมียนแปลงร่างอย่างเช่นเคที่แปลงร่างอย่างนี้นะครับเราจะไม่สามารถขโมยตังค์ ด้วยเอฟเฟกต์เลือดไหลได้นะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์เลือดไหลนี้มันเป็น debuff นะครับ เป็น debuff นะ
Double 10
สวยครับไปมีฮยองรังครับ โอ้โหตังไม่พอครับเปิดมาตาแรก ก็ตกเมืองเขาเลย น่าจะล้มแล้วมั้งโอ้โหไม่อยู่แล้ว โอ้โหมันเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่าวะ ล้มกันเอง
Double 10
เมอร์คิวรีมีอะไรมาครับโอ้โหไม่ค่อยมีอะไรครับแต่ว่า
ได้ยึดพื้นที่แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อะไรออกไดโนเสาร์ออกครับ ผมไม่อยากเบิ้ล12เลยว่ะกลัวตก10มาก ข้ามมาเลยครับข้ามมาเลย โห โอเคครับ ต้องจ่ายแล้วล่ะเคที่ โอเคอยู่ใกล้ๆรัศมีแบบนี้เลยครับยิ่งชอบ พลอยซีออกเบิ้ล2เด้ง สวย เดี๋ยวเพิ่งแปลงร่างนะ โอ้โห จะรีบแปลงไปไหนวะ
ตาฉันแล้ว
มันไม่มีป้องกันทำแบบนี้ยิ่งชอบเลยครับ เบิ้ล2ไปอีกทีนึง
เลือกฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มา เรียกมา ไม่เรียกด้วย เดี๋ยวห่อเหินมาตรงนี้ก็แล้วกันครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่มีใครติด debuff สักคนเลย
ตาฉันแล้ว
ขอถอย7ไปอีกทีก็แล้วกันครับ ก็ลุ้นดูดอีกทีนึงครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ดูดติดไหม ติดไหมโอ้โหดูดไม่ติดครับ ก็ มาตรงนี้ก็แล้วกันครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
สวย ป้องกันแม่งออกดีไปไหนวะ เรียกเคที่นะ โอ้โหไปเรียกมันทำไมวะตรงนั้นน่ะ ก็งงเหมือนกัน มันมาแล้วครับ12มาแล้ว อ้าวมันไม่ถอยหลังมา12ว่ะ แลนด์มาร์คพุด สวย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไอตัวนี้ครับ ถ้าแลนด์มาร์คเต็ม
12
map เดี๋ยวก็รู้สึกครับบอกเลยนะ แปลงร่างไม่ได้ครับ แต่ตอนนี้ผมจะโดนแล้วตอนนี้ จะโดนเป็นหุ่นไล่กาแล้ว
6
กับเงาครับ ดีนะที่ตรงนั้นไม่มีเงาครับ โอ้โห ไม่ทำมาหากินครับดูดิไม่ทำมาหากิน เอากันง่ายแบบนี้เลยเหรอ
ตาฉันแล้ว
เกินไปบางทีอ่ะ12ยาวๆหน่อยเฮ้ย โอเค10ก็ดี
10
ยังดีครับที่ได้เบิ้ล
ตาฉันแล้ว
12โอ้โหไม่ให้ออก10ครับโดนเปลี่ยนเป็นหุ่นไล่กาเลยครับแบบนี้ เดี๋ยวนะดูป้องกันมันก่อนว่าป้องกันมันกี่เปอร์เซ็นต์ป้องกัน40ออกดีมากครับ ป้องกัน40ออกดีมาก
12
พูดน้อยพูดน้อยโอเคสวย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหผมจะโดนแล้วครับตอนนี้ จะโดนเปลี่ยนเป็นหุ่นไล่กาอีกรอบนึงแล้ว
10
รู้งี้มันน่าจะใส่เป็นกัน debuff มาแทนเนาะ ถ้ารู้อย่างนี้โอเค นะครับตอนนี้มัน ร่างมาเป็นปกติแล้วครับ
6
ร่างกลับมาเป็นตัวปกติแล้วโดนแน่นอนครับ
12
จะเรียกให้ได้ใช่ไหมนี่
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคดูดมันเข้าไปดูดมันเข้าไปเมื่อกี้มันเล่นนะเล่นมันคืนเลยโอเคสวยกลับเงาไม่ได้แล้วตอนนี้
5ตาฉันแล้ว
มาโอเคครับเดี๋ยวให้ผมทอยไปที่12แล้วกันครับแต่ไม่ใช้คุกกี้ครับ
12
ดูดมันเข้ามา โอ้โหป้องกันอีกแล้ว ตัวนี้แหละ หางกงเข้าไป
ตาฉันแล้ว
กลับเงาไม่ได้แน่นอนครับแบบนี้ หยอกแปดนะเฮ้ยโอเค เสียวชิบหายเลยครับเสียวกลัวออกแปดนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงถ้าตัดการ์ดออกครับยังไงก็กู้แน่นอนครับ
ยอด
มันไม่กู้ครับเพราะว่าตังมันมีเยอะ หมัดออกด้วยครับทีนี้ โอ้โหโดนแล้วครับโดนแล้วไม่ออกไม่ออกโดนโอ้โหแม่ง
12 6
โอเคยังดีนะที่มันไม่ถอยหลังมา
สร้างแลนด์มาร์ค
มันจะเรียกใครวะ ดูกันนะครับมาดูกัน มันไม่ยอม warp ด้วยครับมันไม่ยอม warp ด้วย โอเคดูดมาหน่อยให้ดูดมาหน่อย ดูดมาหน่อย ไม่ใช่ดูดเมืองนี้ ดูดีเมืองนึง
ใช้การ์ดป้องกัน
แต่ก็ยังดีครับให้ผมหายเป็นหุ่นไล่กาครับเดี๋ยวให้ผมจัดการมันง่ายหน่อยนะ
ไม่นะ
สวย คูณ4เข้าไปครับให้แพงๆไป โอ้โหแม่งแปลงร่างอีกว่ะ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
9M ไม่เป็นไรครับพอใจอยู่
ไม่นะ
ตอนนี้ เมอร์คิวรี่อีกตัวหนึ่งครับกลับมาเป็นที่2แล้วครับ
ตาฉันแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ครับร่วงไปแล้วครับตอนนี้ ก็ทอย12ไปครับ
12
ยาวๆไปก่อนครับ ได้ห่อเฮิร์นอยู่นะครับ ได้ห่อเฮิร์นอยู่ มาลงตรงนี้ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
มีกันวิกครับมันเอากันวิกมา ถ้าตัวเรียกก็คือแตกเลยนะ ได้กู้แน่นอนครับ
2
มี ไพ่เมืองแพงด้วยครับ โอ้โหเบิ้ลดีจังวะ ไม่ออกครับสวย
7ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค
ถอยไปไหนเลยทีนี้ เบิ้ล6ได้ไหม ออก5ครับโอ้โห โดนขโมยตังค์ครับแบบนี้ น่าจะเบิ้ล2หรือเปล่านะ
10
ออก10ครับ โดนเตะ1ดอกครับจังหวะนี้ ยังไงเอ่ย
10
ช้อนแน่นอนครับโดนช้อนแน่นอน
ตาฉันแล้ว ใช้การ์ดป้องกันไหม
6B ครับ โดนไป 6B
ไม่นะ
สวย
2
ถูตังมันมาครับ 200M โอ้โห อันนี้ไม่ออกว่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราห่อเหินไปดูดมันอีกรอบนึงครับ มาตรงนี้ ดูตังครับ เห็นไหมครับข้อดีของเอฟเฟกต์เลือดไหลครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีตังเยอะครับโดนแน่นอนครับ
ตาฉันแล้ว
11โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูตังมันอีกรอบนึงครับ
เลือกของที่
ให้ตังมันหมดเร็วๆครับ
ที่ที่จะย้าย
ตูดมาอีกสวย นี่แหละครับข้อดีของเอฟเฟกต์เลือดไหลครับ ขอตรงที่เดิมได้ไหมดูตังมันอีกรอบนึงครับสวยดูดิตังมัน เหลือ100 กว่า M ครับ เชิญครับให้มันตกลงมาเองครับสวยตอนเริ่ม turn ก็โดนอีก เหลือ100 กว่า M ครับตอนนี้ขายเมืองแล้วเห็นไหมเกมพลิกครับตอนนี้
ยอด
กู้ไปแล้วตอนนี้โอ้โห หมวกผมหมดยังหมดแล้วครับ มันเบิ้ลได้ผมมีสิทธิ์ที่จะโดนได้นะถ้ามันเบิ้ล
5
โอเคครับก็ วางที่ไหนเอ่ยวางที่ไหนเอ่ยวางกัน12หรือเปล่า
ตาฉันแล้ว
มันไม่กันครับ12อีกทีนึงครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
5
มาทำไมวะ ทอย12ออก5มันน่าจะเบิ้ลถอยหลังครับดูจากทรงแล้วนี่2 4แน่นอนครับ แต่ออก 3ครับโอเค
3
โล่มาไหม
ตาฉันแล้ว
มึงทอยเพี้ยนจังวะเฮ้ย ทอยให้แม่นหน่อยเฮ้ยเต่า โดนค้างอีกรอบนึงครับ
4ตาฉันแล้ว
12โอ้โหมันทอยอะไรของมันวะเนี่ยเกม หลังๆมาเหมือนจะอวยฝ่ายตรงข้ามครับ โดนเปลี่ยนเป็นหุ่นไล่กาแน่นอน ถ้ามันถอยหลังมานะ
9
โอเคครับแตกไป1ดอกครับจังหวะนี้ยังไงเอ่ยครับไม่อยู่เลยครับเคที่ โอเคครับนี่แหละครับข้อดีของ
ฉัน
เกมแม่เหล็กเลือดไหลครับ
นักลงทุน
ถ้าหากว่า เกมยื้อครับฝ่ายตรงข้ามมีตังค์เยอะมันสามารถพลิกเกมได้นะครับเหมือนกับตานี้เลย โอเคครับก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันครับสำหรับการรีวิวจี้ใหม่ครับถ้าใครชื่นชอบก็กดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ